สวัสดีค่ะ พบกับนิทาน กระต่ายขาวจังกับคุณตานักเดินทาง ในทุ่งกว้างยามเย็น แสงอาทิตย์สีทองส่องลอดผ่านกิ่งไม้ใหญ่ กระต่ายขาวตัวหนึ่งกำลังวิ่งเล่นอยู่ตามลำพัง มันชื่อว่า ขาวจัง ใจดีและชอบช่วยเหลือผู้อื่น และอยู่มาวันหนึ่ง ขาวจังเห็นคุณตานั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ คุณตาสวมเสื้อผ้าคลุมสีน้ำตาล หน้าตายิ้มแย้ม แม้จะมีเหงื่อออกบ้าง เพราะการเดินทางอันแสนยาวไกล ในมือของคุณตานั้นมีถ้วยไม้เก่าๆ ที่ภายในนั้นมีเมล็ดข้าวสีทองอันแสนสวยงาม คุณตาก็ได้ยื่นถ้วยเมล็ดข้าวให้กับขาวจัง พร้อมบอกว่า นี่คือเมล็ดพันธุ์วิเศษ ถ้าปลูกด้วยความเมตตา และดูแลด้วยหัวใจ มันจะงอกงาม เป็นต้นไม้ที่ให้ผลไม่รู้จักจบ ขาวจังมองด้วยสายตาเปล่งประกาย แต่ก็อดสงสัยอยู่ไม่ได้ว่า
Uh-oh.
ทำไมคุณตาไม่ปลูกเองล่ะคะ คุณตาก็ได้หัวเราะเบาๆ <laughs> เพราะว่าตาเชื่อว่าคนที่อายุยังน้อยกว่า จะมีเวลามากพอ ที่จะดูแลและแบ่งปันผลของมันให้กับคนอื่นๆ ได้มากกว่าตายังไงล่ะ <laughs> ขาวจังก็ได้รับถ้วยเมล็ดข้าว โดยหัวใจที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ วันต่อมา มันก็เริ่มขุดดิน ปลูกเมล็ดข้าว และรดน้ำทุกๆเช้าทุกๆเย็น ไม่นานนัก ต้นไม้แห่งเมตตาก็งอกงามออกผลมากมาย ขาวจังแบ่งผลไม้เหล่านั้น ให้กับสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่ในป่าแห่งนี้ ไม่มีใครจะต้องอดหิวโหยอีกต่อไป และตั้งแต่นั้นมา ทุกๆเย็น ขาวจังจะวิ่งไปนั่งรอใต้ต้นไม้ใหญ่ เผื่อว่าคุณตานักเดินทางจะกลับมาอีกครั้ง เพื่อที่จะบอกข่าวดีกับคุณตาว่า เมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตานั้น ได้เติบโตและส่งผลต่อความสุขไปทั่วผืนป่าแห่งนี้แล้ว ความเมตตาที่เราส่งต่อ อาจงอกงาม และสร้างความสุขได้มากกว่าที่เราคิดนะคะ